สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนจากบ่าวเชษตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดเขาเม็งอมรเมศ อยู่อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพอดีผมขับรถ ผ่านมาทางนี้หลังจากเติมน้ำมันที่ปตทเสร็จปตทสารพี อำเภอเมืองจังหวัด กาญจนบุรีเสร็จก็พอดีเห็นวัดนี้มันสวยดีตั้งอยู่บนยอดเขา ก็เลยแวะมาเที่ยวมาทำบุญสักหน่อย บรรยากาศดีมากๆเลย กำลังมาถึงเมื่อกี้นี้ นี่นี่ทางไปตัวเมืองกาญจนบุรี กำลังมาถึงเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราไป ไปดูบรรยากาศกันเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา วัดเขาเม็งอมรเมศอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เป็นวัดที่สวยงามมาก ตั้งอยู่บน อยู่บนยอดเขาด้วยมองเห็นที่มองเห็น โอ้โหสวยงามมาก นี่ตอนนี้ผมก็มาที่หน้าเกือบถึงหน้าวัดแล้ว ถ่ายรูปก่อน อยู่บนยอดเขาด้วยผมชอบมากเลยถ้าเป็นวัด วัดที่บนอยู่บนยอดเขาแบบนี้ชอบมากเลย อยู่ใกล้ตัวเมืองอยู่ในในตัวเมืองกาญจนบุรีด้วย ถ้าขึ้นไปนี่มองเห็นวิวเลยล่ะ เราไปดูกันเลย วัดเขาเม็งอมรเมศชื่อแปลกๆดี สวยงามมากๆเลย วันนี้เป็นวันธรรมดา ก็อาจจะเงียบๆหน่อย ถ่ายรูปไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วยวัดสวยดี ผม ผมชอบมากเลยวัดที่อยู่ที่อยู่บนเขาลูกเล็กๆแบบนี้ วิวมันสวยดีนี่ ชื่อ วัดเขาเม็งอมรเมศตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เป็นวัดที่สวยงามอยู่นะวิวสวยงามแต่ แต่ดูท่าทางเหมือน เขาไม่ค่อยจะพัฒนาให้มัน เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวสักหน่อยเพราะว่าดูดูแบบรกๆหรือว่าเขาเขาไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เป็น ปฏิทิน ปฏิทินกิจกรรมประจำปีของวัดเขาเม็งอมรเมศ อำเภอเมืองกาญจนบุรี เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในวัดเขาเม็งอมรเมศ เป็นวัดที่วิวสวยอยู่นะอยู่บนเขา อยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีด้วย แต่ดูรกๆสักหน่อยเหมือนเหมือนไม่ค่อยมีคนดูแล แสดงว่าไม่ค่อย เขาไม่ค่อยพัฒนาทำเป็น ที่เที่ยว ถ้าเขาพัฒนาเนี่ยจะสวยมากเลย แต่เขาพัฒนาทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยสวยเลย แหล่งท่องเที่ยวด้วยแหล่งทำบุญด้วย อันนี้โบสถ์ เป็นวัดที่สวยอยู่นะตั้งอยู่บนยอดเขาลูกเล็กๆ นี่เป็นพระพุทธรูป พุทธรูปองค์สีขาว ภายในวัดเขาเม็งอมรเมศ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี บรรยากาศภายในวัดเขาเม็ง วันนี้เป็นวันธรรมดาเขาก็เลยเงียบๆหน่อย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมวิวบนบนนั่น บน ยอดเขายอดเขานี้ที่วัดนี้ ที่มองเห็นนั้น เป็นทางขึ้นไปสูงอยู่ มีมีคล้ายๆกับเป็นเจดีย์อยู่ข้างบน สวยอยู่นะวัดนี้ ถ้าพัฒนาให้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมะนี่จะเหมาะเลย สวยงามมากๆเลย ขอเซลฟี่ตัวเองสักหน่อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาคนไม่ คนไม่มีเลย เซลฟี่ถ่ายตัวเองได้เต็มที่ นี่ผมจะขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ย วัดเขาเม็งอมรเมศ ป่ะเราขึ้นไปเลย บรรยากาศเงียบๆภายในวัด นี่ทางขึ้น วัดเขาเม็งอมรเมศ มาเที่ยวคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้ ต้องใช้ไม้เซลฟี่ถ่าย แล้วก็พูดพูดอยู่คนเดียว สวยงามมากๆเลย นี่เป็นทางขึ้น บันไดเขาทำเป็นสี บันไดเขาทำเป็นสีสันสวยงามมากเลย มีทุกสีเลย ถือเป็นวัดที่สวยอยู่นะ ถ้าเป็นช่วงออกพรรษานี่มาตักบาตร ตักบาตรเทโวนี่สวยเลย โอ้ถือว่า ถือว่าสูงอยู่ โน่น นี่ทางเข้ามา เดินต่อไป เหลืออีกไกล เดินเหนื่อยเลย ปาดโถ โน่น ตอนนี้ผมก็เดินใกล้จะถึงแล้วโอ้โห วัดนี้ถือว่าเขา เป็นภูเขาลูกเล็กแต่สูงอยู่นะสูงชันมากเลย ใครที่จะมาเที่ยวแนะนำให้เอาน้ำมาด้วยนะครับ เตรียมน้ำมาด้วย เตรียมน้ำแล้วก็เตรียม ยาดมยาดมยาหมองมาด้วย ผมก็เกือบจะหน้ามืดเมื่อกี้นี้ ต้องนั่งพัก เฮ้ยสูงสูง สูงอยู่นะ อ๋อทางแบบ ขึ้นชันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว เฮ้ย เหนื่อยหอบเลย สูง เป็นเขาลูกเล็กเลยว่าสูงอยู่นะสูงสูงชันมากเลย ตอนนี้ผมก็เดินมาถึง ชั้นบนสุดแล้ว เหนื่อยหอบ ทางขึ้นเมื่อกี้นี้โอ้ วันนี้เป็นวันธรรมดาก็เลยเงียบคนไม่มีสักคนเลย เดี๋ยวเราขึ้นไป ไปไหว้ ไหว้พระข้างบนก่อน ไม่รู้เขาเปิดประตูหรือยัง เพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ ระหว่างเกือบเกือบจะเก้าโมงเช้า เจอหมาเห่าข้างบนด้วย มีม้าสามตัวอยู่ข้างบน เจอม้า ไม่กล้าขึ้นไปเลยกลัวมันกัด เอ๊ะม้ามันขึ้นมาได้ไงไม่รู้สูงขนาดนี้ ว่าจะขึ้นไปไหว้พระสักหน่อยแต่ม้ามีม้ามีม้าสามตัวอยู่บน อยู่บนเขานี่ เลยเลยกลับดีกว่า กลัวมันกัดเอา กลับดีกว่ากลัวมันกัดเอา เดี๋ยวเราไหว้ตรงนี้ก็ได้เราขึ้นไปไม่ได้เพราะม้าม้ามีม้าอยู่สามตัว มีม้าอยู่สามตัวดักไว้อยู่ กลัวมันกัด เราไหว้ตรงนี้ก็ได้ เสียดายมากๆเลย ตอนนี้ขึ้นมาบนยอดเขาแล้วแต่ว่า ว่าจะไปไหว้ ว่าจะไปจะไปไหว้พระองค์บนนี้สักหน่อยแต่ว่าหมามีหมาอยู่สามตัว มันเห่าดูท่าทางจะดุมากเลย เลยเลยไม่กล้าขึ้นไปเราไหว้ตรงนี้ก็ได้ กลับดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ หมามันยังมอง ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝาก ดูจบแล้วฝากกดติดตาม กดติดตามช่อง บ่าวเชษฐ์ตะลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆลงไปดีกว่า ไม่ไม่กล้าขึ้นไปไหว้กลัวกลัวมันเห่า เอ้ยกลัวมันกัดด้วย ท่าทางจะดุมากเลย หมามันขึ้นมาได้ไงไม่รู้ สูงขนาดนี้ ไปดีกว่า